เริ่มคิดไม่ออกจะวาดยังไงต่อ <laughs> จะใส่องค์ประกอบยังไง งั้นปล่อยให้ความรู้สึกให้สมองพาไปแล้วกันนะ มันไม่ค่อยสมดุลนะตรงนี้ต้องใหญ่ อุ้มมือ โอเคครับ ทับไปทับมาเนี่ย อยากให้มัน ดูดีขึ้นก็ทับไปให้มันเข้ม ไอ้เส้นที่เข้มกว่ามันก็จะไปลบเส้นที่อ่อนกว่านะเด็กๆ ทับไปทับมาไม่ต้องกดเลยมันจะเข้มขึ้นเรื่อยๆ แล้วเส้นไหนที่เราต้องการเราก็ทับให้มันมากขึ้น มันก็จะ ที่แรกมันอยู่เส้นนี้ใช่ไหมเส้นนี้มันอ่อนกว่า แต่เส้นนี้มันเข้มกว่าก็เลยดูเด่นกว่าเลย ดูเป็นเส้นที่เรียบร้อยขึ้นเลย การฟรีเส้นทับไปทับมา มั่วๆไปอย่างเงี้ย มั่วไปเนี้ย งั้นมันไม่กลมไม่ก็วนไปวนไป วนไปวนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเส้นที่เข้มกว่ามันก็จะตามให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเอง การฟรีเส้น เวลาสเก็ตเร็วมันจะได้เร็วขึ้นเลยไม่ต้องเกรงคำนวณเราไม่ต้องใช้ยางลบ ต่ออะไรไป วงกลมอีกวง ต่อกันให้เป็นรูปทรง แล้วเราค่อยใช้ยางลบมาเก็บ แต่ถ้าเกิดเรากดเลยมันก็จะลบไม่ออกนะเด็กๆ อย่าฟรีเส้นอย่ากดนะเด็กๆนะมันอ่อนอยู่พอเข้มขึ้นปุ๊บแม่งเด่นกว่าเส้นที่อ่อนกว่า เอาเส้นที่ ทับไปต้องการเส้นไหนก็ทับไปให้มันมากขึ้น มันก็จะเด่นขึ้นนะเด็กๆมันเข้มกว่า เป็นการสเก็ตง่ายๆเร็วๆ เวลาเราไปสอบหรืออะไรก็ใช้วิธีนี้ก็ดีนะ <laughs> ไปเล่นดูนะเป็นพื้นฐานง่ายๆนะเด็กๆ งั้นเดี๋ยวขอคิดต่อกันหัวสมองจะแตกจะว่าอะไรต่อ <laughs> แฝงความรู้ไปด้วยครับ ขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีที่ให้นั่งทำงานครับ ขอให้เกจิทุกองค์คุ้มครองนะครับ ครับผม จะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ
จำตอน ขึ้นลงน้องมีนาได้ไหม
โอเคครับ อย่าลบก่อน ลบก็ลบง่ายเลย อย่าดู เอ๊ะไม่กด <laughs> สเก็ตง่าย ลบง่าย โอเคครับ วาดต่อแล้ว